Happy New Year ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เย้ ขอให้ทุกๆคนนะคะที่เป็นลูกเพจ Aircrew Academy และเป็น Subscriber ใน YouTube นะคะ ขอให้ทุกๆคนมีปีที่ประสบความสำเร็จคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองนะคะ ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ คนดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ จิจี้ก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะคะ ให้มาเริ่มเรียนภาษาอังกฤษกับจิจี้ได้ใหม่ในช่อง Aircrew Academy นี้นะคะ ปีนี้จะเป็นปีที่จิจี้กลับมาสอนอย่างเต็มตัวเลยนะคะ ในเรื่องของภาษาอังกฤษ โทอิค รวมไปถึงในเรื่องของไลฟ์สไตล์ด้วย จะมีคอนเทนต์ใหม่ๆออกมาให้ทุกคนได้ชมกัน ปีนี้นะคะ ทุกๆคนจะได้ติดตามชมอย่างหนำใจแน่นอนค่ะ หลายๆคนที่เข้ามาติดตามชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะคะ เราจะเริ่มต้นด้วย โทอิค คลิปหน้านะคะ จีจี้บอกเลยว่าจะเกี่ยวข้องกับ โทอิค เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ต้องการที่จะเตรียมตัวสอบ โทอิค นะคะ อย่าลืมที่จะเข้ามารับชมได้ในช่อง Aircrew Academy แล้วเจอกับจีจี้ใหม่ใน episode หน้านะคะ บ๊ายบาย